ดีครับผม IQ the TV นะครับ วันนี้ไม่ได้มา cast เกมกันนะครับ มาพาชม บ้านกู่สวนแตง เป็นโบราณสถาน
ของจังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ประวัติความเป็นมาคือ ปราสาทศาสนาฮินดูสร้างด้วยอิฐ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง ศิลปะของขอมแบบนครวัดนะครับ อายุราว ศตวรรษที่ 17 ประกอบด้วยปราสาทสามหลัง องค์กลางใหญ่สุด บรรณาลัยนะครับ ประกบคู่ซ้ายขวา บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย เหมาะกับการเที่ยวชม สถานเป็นที่เที่ยวหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ แล้ววันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ